สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกลิ่งภัยพิดีภิน่า้า68ครั้งที่57วันที่26มิถุนายน2568ขน้าร<ม>พระเจ้านภพักกรังสีสุวรรณขอถาวายเสียนสวดสาธยายพระสูตรพระบรตและมนต์ต่างๆ ขวัยมุขทั้งบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจียาบูชาเดชภูบาจารย์ทั้งหลายพอจริงพระพุทธเจ้าจงตั้งมั่นมีสติกระดึดได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดทิพนี้สวดบทที่1ถึงบทที่สิบทที่1บทกราบพระรัตนตรัยภระหังสมาสุภโตพะกควาพุตังพะวันตังหะทวาสว,กวากาโตพะโคตาธรรมโมธรรมังนามาสา ปัดป <ersch> ันโนเขากว่าตสัวซาสังโฆสังขังน้มับทที่สองบทบูชาพระไบรๅษีนารันรังสมมาสมุทโตสุจิรังปริเพุทโตภูเนหิเรมาโนธานิปรมิหิจติสติยาวชีวังรังพุตังรังมังสังฆังสารนังคตตุโอคูเชมิรตนาตะยังธรรมะจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุหจรักขันสัตุเทวตา สัทธมังมุนีราชสัสสุนันตุสัคขโมกขังสัจเจกามีเลรูปัยคิดใสิการะตเตสชนตาริเทวมานีทีเปรตเทสจะฆ่าเมตตรุว่านะคะเนเกหาวันทุมยิเงแตปุมาจะยังดูเทวะเจรตเจริวิสเมยค่ะพันธาปนาคาเหตันตาสันติเกยังมุนีวายว่าจะนังโสตุวเมสุนันโุธรรมสุนักาลยัมพันตาปนะสุนักาลยัมพันตาธรรมสุนักาลยัมพันตา บที่สี่บทสวดปุคคนาาคัลมกานโมตัสสะภะวโตรหะโตสัมาสัมพุตธะสนโมตัสสะภะวโตรหะโตสมาสัมพุตตะสนโมตัสสะภะวโตรหะโตสมาสัมพุทธะบทที่หบทสวดใจสนาคมนปาธรพุทธังานังกชามีคำบังจานังกชามีสังฆาังกชามีตุตยมปีพุทังังกชามีตุตยมปีำางนังกชามีตุตยมปสังฆานังกชามีตุตยมปีพุทธังานังกชามี ปติยังปีทั้มังสะนางคะามีปติยังปีสังฆังกานังคะชามีบทที่หกบทสวดสิจักกิริยคถานาถิเมสะนางอัญยังพุทโธเมสะนางวรังไอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุทุสัพพทานาถิเมสะนางอัญยังสังฆ์เมสะนางวรังไอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุทุสัพพทานาถิเมสะนางอัญยังสังฆ์เมสะนางวรังไอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุทุสัพพทา ที่เจ็ดบทสวดตีรัตนคอมาปนามขะถาพุทธังนัมเมรัตนะคุตัสรีราจิตตังธรรมังนัมเมรัตนคูตัสอิสุจิสารังสังขังนัมเมรัตนคูตัสสุสีละทิพีเอัตเตังนัมเมรัตนะรัตนะายะวังสัมมาสัมโมสัณฐะวัตถุวิปเศษะคูตังอัญโยยายุตตะวินะโยะวะสัพพวัตังอสุมิตยามหีปิเต สัญญาผีปิตจเทวะยถาดิแันเตเอกาวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจจิเตนจัปาตุภูตังกัมบีและยานะวิสยังอติดุษสัตถังยินเยหิปันทิตะชะเนหิตวิงชัญญาภูปังโธกัมภิเกหิจิกะทะจุปะลพนียังภิกเขษันจิสุชุวิธิตังคุณะกายะตายะ เยวะน,นะนะปายะสุวิสุตัามปีสมมุป,ปัสสตังมนัสสุสุสสสทธะปัสสะเถนังปุญญธิกานะมะสัมมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปโมจะนะบุขะสะ,ะระนังพัตตานังปูชาระเถสุปะระมังอภิปูชนายังนิพพานาสะสัจฉิกิยายาณุปะนิสสะยัตังสัมมากิเลสะ มัลโสทะนะสิทิยาจะาสราูหิอัตถุสะเลหุปเซวนียังปาเนหิจาปิสะระนังคะนะธรรมะนียะเมวะตัสมาหิตังภิรตนังสะระนังคะตัมหะติงคิวังชนะ,ะเนสุนะมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสังสุปสันนะจิตตาตัตานุปาริจาริยสะสุธาตตาจา มุเยนตัฏสุกะเตนะสุขีพะเวมุเตเชนัสสัจจสัทธิสุวัติโอนตุโยเจะธัมมะวินัยยมุตมานาภูโตโลกุตตะราภิสมะโยนิยโตสุโภชังกัสโผนิสัยะจะยายะอยังติโวตุวัตภูตตะเยปะอิจิโตสุปาราการโรบที่8 บส่วนนมากมาลาสุติกถาโยจกขุมาโมหามะลาปะกะโทสามังวพุโทโธสุปโตมุโตมารสะปัสสาวินีโมจยันโตปาเปสิกเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวเังตังเสียสามามิโลกัสานาธันจะวินายกันจะตันเตจะสเตจยาสุติชนโคนตุขัปปัญริยาจาวินาเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยะปัสสัตถุ คาเซสิโลกัสสะอิสุธิมัาคังเนียนิโกธรรมะพระรัสสารีตาตาวอโหสันติกาโรสุจิโนธรรมังวรันตังสีสาธรรมามิโมหะปัตหารัอุปสรนตหาหังอันเตจุสตาเจียสิติหนตุสะพันธระยาจาวินาสเมนตุสัทธม์มาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะอาปูปะกิเลสะเทตาตันโตสะยังอันตินิโยชะโกจะ สว,วาสดีค่ะจะทำมังวิทังกรโรติสังคังวรันตังสีสามามีพุชานมพุทิงนุพุทธังสะมะสีละทิถิงตันเตชะสาเตเชียาสิติิหนตุขปัญจริยาจะวินาสเมนตูบทิก้าบทส่วนนโมการอัฏฐกัคคหานโมราตโตสมาสัมพุทธสัมมาเทสนโนนโมอุตตมะธรรมสัสวาาะขาตเสนวเตนะเตน,เตนิธิเตนิทะ นะโมโมหาสังขัสาปิวิสุทธสีละจิติโนนะโมโอมาตยรัตสารัตนตยาสสะตาทุกังนะโมโอมักาตีตัสสะตาสะวัตถุตญยสสะปินะโมกาลปะพาเวนะวิชาชนตุอุปัทวานะโมการังบาเวนะสุวัชิโภตุสัพพานะโมการาสะเตเชนะวิธิมหิโอมิเตชะวะ ที่สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมิยังพระกวสเกสุวิหารติกาเลาวัจุศเหนมหาวันเอมาตาปิกุสังเทนะสติงมจมัติหิปิกขุสเถหิสเปยวารานเถหิทัสสหิจารุกัตหาตุหิเดวตาเยปุยนาสันปิติกลางวันที่พะกวันตังรัสนายะปุทธสัพพันจารัตโพจตุนังสุจาวัสไกยานเทวนาเอระโสโหเสียยังโพพระกวสเกสุวิหารติกาเลาวัจุศเหนมหาวันเอมาตาปิกุสังเทนะสติงมจมัติหิ

อาตัโคต้าเทวตาพะโกตังอัิวาเจโรวาเอกมันตังอัทังสเวยอกามันตังวิตาโคเอกาเทวตาพะโกตสันติเกมังอาทังอภัสสีมหาสมโยบวนาสมิงเทวกายสมาคาลาคารามหัาวังดัมมะสมยังภักิีลาเยวะปราจิสังนันเตโรโคอ์ปราเทวตาพะโกตสันติเกมังหาภัสสิตาตาถิคโวสมาตะหังสุจิตังอัตโนกุจวะมังสุสาติวะเนตานิคะ เอราวัินดริยานิระคันติปันติตาที่อาตราวะปราเทวตาปะปัวโตสันติเกมังทังอภัสร์เอราวัคีลังเอราวะปะลิกังอินดาคิลังโอหัตจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลลาจักภูมตาสุตันตัสโสนาคาติอะระโาวะปราเทวตาปะปัวโตสันติเกมังทังอภัสร์เอเกจิปุตังสันังคาตาเลนะเตขมิสันติปยะภูมิงปะหายะมนุสังเลหังเอวะกัยังปะลิภูเรสันติเตระโาวะปะวะปิภูมันเดศีภูยานะภิคะเว พระสัตสูโลวัฏาตูสูเทวดาสเนปติตาหงติอาาคะตังชัศนายาปิภูสังคันใจเยติเตภิกเวอาเหสุงติตรรมธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพวันตรรมเอตาปรมาเยวบเทวตาสมิปติตาอาเหสุงสซยทัพิไมหังเอตาละหิเยติเตภิกเวทวิสันติณาคัตธรมธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพวันตรรมเอตาปรมาเยวบเทวตา อนิปติตาภวิสันติสยเทัพีไมหังเอระและทีอาจิทิสาไมพุเวเทวกายานังนามานิกิริสามิพิคเวเทวกายานังนามานิเตศรามิพุเวเทวกายานังนามานิตังสุนารสาทุกังมนาสิกโรธาอาสามิปิเอวมันเตติโคเตปิคูเพราะเขก็โตปรจัดโซสุงเขากว่าเอจัตถวจา โลกามนุกัสสามียตาปุมาตดชะสิตาเยสตันสิลิตทัพพรังปฏิตตาสมาหิตาปุตุสีหวัสสวินะโลมหังสาวิสัมพุโนโพธาตรรมนัสสาสิธาทิปัสสานนามานาวิลาภโยปัสเตยตวาวะนเองกับปิลาภตะเวตโตมันติยิสธาสาวกเทศศาสนระเตเรวกายาปิกันตาเตวิชาลธาพิโกเตจะอตโนมัติรุ้สตวาพุทธศาสนางเตสัมปตุลาหุยนังอามโนสาณักนังอัปเปเกสตะมักคัเพิยงุสักษา อธสตาลินสตังเอเกสหัสานังมนุษสานักมัทสุงอเปเกนังตักสัทสุงทิสาสภาพลาภุงตันจัสรพังพิยยะอวะวัคคิตวานาจักุมาตโตรมารีศถาสาวเกศสาสนาเตเรวกายาพิกันตาเตวิชนนาทพิโกเยวะหันกิริสามิขิราหิอนุปัสโสัตตสหัสสาวีขขาภุมมากราภุรทวายที่มันโตนิสติมันโตน้ำโตสัสสโนมโดามนาพิการมุงพิคุณนางเสมิติวณางสหัสสาเหวอวตัยขา นางนารตะวานิโนยที่มันโตชุดิมนโตน้ำโตศศินนมวันานภกมุี่คุณนางสมิติงวันางสตาคิลาปิดสหัสสายข่าานาตะวันิโนยที่มันโตชุิมนโตน้โตศสินนมันานภมี่คุณนางสมิติงวนางอิเจเตโสลัสสหัสสายข่าานาตะวันิโนยที่มันโตชุิมนโตน้โตศศินนมรันานิกรมพี่คุณนางสมิติงวันางเวสานิตาปัญจสตาขาาานาตะวันิโนยที่มันโตชุดิมนโตน้โตศินนมนานิก ีุ่ณนงสมิิงวนางคุณมิโรเาชัโกเวตุลาสันเวสนาพิยนางสุาหัสังนานางไปยุปราสติคุณมิโรเลชอโกโบะคสมิงนางคุณัมจัติสังเาชาสจารโชสสสติอันคพนางอธิปติมหราชยสุสุตปิสาพโมีขารามหันตลายที่มันโตชุิมโตนั้นโตสสีนมทัมนาพิกมม ที S <S ่คุณนางสมิติวนางทักษัรจตีิสังราชวิรุฬหัวตาประสานสติคุณบนรนาัิารพระเดชพมหาราชวสศสิโสภุกาปิกสาวกโวยท้นน้ำหันอะไรที่มันเดุ่มตีมัดนน้ำโดสัตย์สนมโหธมนานพิกมูลที่คุณนางสมิติวนางประชิมัรจติสังราชาวิรุฬกัวตาประสานสตินาคานางอธทปติมหาราชวสุสโสุกษปิกาสารกโวยพินทน้มามหันอะไรที่มันโดนชุมีมันดนน้ำโดนสัตย์สนมโาธมนานพิกมูล ที่คุณนางสมิติวนาคุอจารย์าที่สังฆาชาคุรตปักสะรวนาธิกาตุามารยาราชารสสโสตปิสามุนทนานนมามหันตลายที่มันโตทจิมันโตนะวันโตสองมุที่คุณนางสมิติวนาคุยมาที่สองก็ราเถรพีในน้ำลูกกับโกไปชิในน้ำลูกกับคุเรตะนางวิสังตาเราเตมหารรชาสมันตาจัตุโรที่สาสชาละมานาอัถถสวะเนครับลาวะเ เอสังเมยาวินโอทัสาอากูวาจาริกาสตามายากุเตนทูเวเนทุกุปูจักวิปุโรสหะอันทนโนกามาเสโทพินุคันทูนิคันทูจักปานาโทโอมันโยจักเทวัสูโตจามัตาลิจิจดเซโนจักนันโพนารโรชาชนโนกโพอากูปันจัสุโขเจวะพิมพารุสียวัชสาเอเจจันเยจักกาชาโนกันนาปัสสะราชุฟิโมทมนาพิกามุนพิโมนาสเมติงวนาอาจาคูนาปสานาคา เทศบาลสถานการณกัมพาราสราถูไปอาคาสหายาติพิยมุนาตุัตตลาถาจักอาคูนาคายัสสินโญรวันโณมหานาคภูโสภาสันติเวนาเยนาคาราเซสหะสาหารติทิปาทิชาอักขิวิสุทธจักถูเวหายาสาเตวนามะชาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอะพยัญตธานาคาตาชาลักสิกชุปนาโตเขมมะมัสิปุโทสันหิวจาหิวโวหายันตานาคาสุปนาสารมุตตองสุพุทธัง สิตาวชิระหัตเถนะสะังฆัอสุราสิตาพานโรวงสวัสเิเตพิมันตยสยโสชินุตาละขันชาวมหาภิษมาอัชุราอาณาเวทสาวเวปตจิตติสดุจิตปิจจะมหาราโนธนโมจีสหอาตันจะคลิปุตานังจะเพเ,เวโราจามามัตตาสันนะหิตวะกัลุเสนังลาหุปัตมุขขาม,มุงสมยโยธานิพันดันเตไปคูนังสัมฤติ์ะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยจะทาข้ามิง วารุณาวารุณาเทวาสฉโมจะยัตส,สัสสะหเมตตาการุณากายะอาคูททเวทวาเนสสิโนทัศเศตรัณสักยาสเปยานาัณตวันนิโนอิ่ิมันโตสติมันโตนต้ำโตสัจจร,รมุธมนาพิกมุงพิคุนางสนิทิณวนังเวนทูลจัตเทวาสหนีจอัอักศมาจัทุเวยามาจะตทัศูปานิสาเทวาชนทมโมคุปรักขิตาสุยัสูปานิสาเทวาสุยมมามโมคุปรักขิตาทักขตาเนคุรักขิตวะอาคูมันทวะลหะกาวสือลังวสุววเสธู โสภะคูรินตะโสไดสเรนตะสะกายาสเทนารัตะวานิโยที่ตชุจิโมโตน้อโตัวสิโมมทัมนาทิฆมุนที่ภูนางสมิตงวะนางอถาภูสหะคูเทวาฉละกมาคิปสิขาริวาอริทกาจักรชาจักมาปูพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจากอัจุตาจากอเนชกาเฉวยยาลุจยาอกูอกูวาสวรเนสิโมไเสเรสกายาสเปนารัตวันิยที่โติตน้อโตัวสดิโมโมทัมนาพิฆมุน ทีคือนางสัมมิติีวะนางสมานามมหาสมานามนุสสามุสตมาพิตาปทุิกาอาคุอาคุมโนปทุิกาอาดาบคูฮริโยเทวายะจะโรธิตาวาสิโนปลขามมหาปลขามอาคุเทวายะสัสิโนทาเสเดธะสากายาสเพนานะตวันิโนยิ้มมันตชุดเติมตัวน้ำตัวสดิโนมาตมนาพิการที่คือนางสัมมิติีวะนางกุตาปลิมหานิณาอาคุเทววคัสส์เวคัสส์สหโอทาตะไครหาพรมขารอาคูเทวาวิจักนาสตามปตาหาดกชาเิสกาจั โยทิสาอภิวสติทเสเศตรสากยาสเพนานัตวรรณิโนมีที่มันโตชุติมันโตวาน้ำโตสัสสินโนมรัมนาติกมรมงูพิภูนางสมิเตงวณยังเขมิยาดุสตายามากาตกาจายสัตสินโนสัำพิตกาลามาเสธาโชตินามาจาอาสวานิมาลัทธโนอาภูอาดากูปะแลเนมิตาทัสเศตรสากยาสเพนานัตวรรณิโนมีที่มันโตชุติมันโตวาน้ำโตสัสสินโนมรัมนาติกมรมงูพิภูนางสมิเตงวณยัง สัตเทเดนกายาสเพนันต์ตัวนิโนนามันไว้เลยนะอาคันชนเรียงจงโยสาวิสสิขาตบุคคลิตาติมัคคีลังโมคตินามะนัสวังรัเถี่ยวโมคตรังนาคันธนวะอัสสิตาติตังสุครามาปรมาตัวจักรติตาอิทิมโตสหัสันนังติมาโรติโสจักโสภคสสามิเตงวนาหัสหัสสัพรมะโลกานังมหาธรมาพิจิตริอุปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสถาอิสาอาคุปเจกะสวัติโน เนสันจัตเมชโตอาคาหาลิโตปาลิวาริโตเตสะทเทพิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมาลสเนนาพิกันมิปันสักฐานะสะมันเทียงเอทะพันธะทะพันธะทะราเกนาพันธมอติโวสมันตาปาลิวาริทะฮาโวเมจิตะโกจินังอิติตะะมหาเชโนกันหาเชนาอัปปสัยิปไอนินาตะกามะหันจัตสรังกตวานาเพระวังนาถาวาบาวุสตโกเมโตานิยันโตสะวิชุโกตถาโตปัจจุภาวติ สังคุโตอสัยยังวเสกันจะตับพังบิญยะว่าวิคิตวานะจะคุมมาตโตมาตยุสธาสาวเเตสัสนรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานะคทิโตเตจาตปปมักเถรุจิตวะพุทธะสอสนางวิกะราเกหิตปะกมุงเนสังนงมนติอุเชยุงสัพเทวิสังฆามาเทีตีตายัสสินโนมทันติสหปูเตสาวกตาเตสันสุตาเตบทที่สิบเอทสวดมงคลสุตังอเสวนาจักพารานัง อนิจจานันจะเสวนาปูชาจะปูชัญญยานังเอดมังรมุตตังปฏิรูปะเทสะวาสงจากุเพจักะตะคุญญตาตตะสัมมาปะนิทิจเอดมังรัมุตตังพาหุสัจจจะเอปัญจะวินาโยจะสุเสติโตปุพาสิตาจักยาวาจาเอดมังรัมุตตังนาตาปิโุปฐานังปุตตะทายลักษ โอะอะนะวัวชานิกรรมมานิเอตัมังมุตตังอารติวิตรติปาปามัชฌาปานาจาสัญญโมอัปปมาโทจะทำเมสุเอตัมังรัตมุตตังคารวจนิวะตัวจกักนันบุติจกกักตันยุตาาเลนะธรรมมสะวะนางเอตัมังรัตรมุตตังขันติจัโสวัสสจักสาขมานาณันจัทัศนังาเลนะธรรมมัาสสะกัจฉาเอตัมังรัตมุตตัง โปจะพรามจริยันจะอายะสัจจานัศสนังนิพพานัสสิจเพริยาจะเอดัมังมุตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจัจิตตังยสนาลำปติอโศกังวิระชังเถมาเอดัมังรมุตมังเอตาทิสานิอัตวานัสสะพัทธมาปราชิตาพพัทธโสทิงทัชันติปันเตสังมังคามุตมันตยที่ถัดไป บทที่สิถึงบทที่2ีอ